เมื่อเสียงของแม่กลายเป็นเรื่องเล่า
เรื่องราวคืนนี้อาจเปลี่ยนใจใครสักคน นิทานแม่เล่า
ลูกไก่ทองคำ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยป่าไผ่อันเขียวขจี มีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อลุงสมชาย ผู้มีใจรักธรรมชาติ และชอบเดินป่าหาของป่าเป็นประจำ วันหนึ่งที่ฟ้าครึ้ม และมีลมใหญ่พัดผ่าน ลุงสมชายได้เดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่มากกว่าปกติ เพื่อหาเห็ดหอมและผักป่าสำหรับครอบครัว เสียงใบไผ่เสียดสีกันดังเศร้าหมอง ประกอบกับเสียงกิ่งไม้หักโครมคราม ทำให้บรรยากาศในป่าดูน่าขนลุกผิดไปจากเดิม แต่ลุงสมชายก็ยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะเขารู้ว่าหลังฝนตกมักจะมีเห็ดดีๆงอกขึ้นมา ขณะที่เขากำลังก้มหาเห็ดอยู่ใต้โคนไผ่ใหญ่ ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาลุงสมชายรีบหาที่หลบฝน และได้พบถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไผ่หนาทึบ เขาเดินเข้าไปในถ้ำและพบว่าภายในแห้งสนิท มีแสงแปลกๆส่องเข้ามาจากช่องเล็กๆบนเพดานถ้ำ ในมุมหนึ่งของถ้ำ ลุงสมชายเห็นรังนกแปลกที่ทำจากใบไผ่เหลืองและขนนกสีทอง ภายในรังมีไข่ฟองหนึ่งที่มีสีทองแวววาวราวกับมีแสงส่องออกมาจากข้างใน ไข่ใบนั้นมีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ธรรมดา และมีลวดลายประหลาดคล้ายตัวอักษรโบราณ นี่มันอะไรกัน ลุงสมชายพึมพำ ขณะเอื้อมมือไปสัมผัสไข่ใบนั้น ทันทีที่นิ้วของเขาแตะไข่ ความอบอุ่นแปลกๆ ก็ไหลเข้ามาในร่างกาย พร้อมกับภาพวิสัยทัศน์แวบหนึ่งภาพของดินแดนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีทอง มีแสงระยิบระยับเต็มไปหมด และมีเสียงเพลงไพเราะดังจากที่ไกล ลุงสมชายสะดุ้งถอยมือกลับ แต่ความรู้สึกแปลกๆนั้นก็ยังคงอยู่ เขามองไข่ใบนั้นอีกครั้ง และรู้สึกว่ามันกำลังเรียกหาเขา ราวกับต้องการให้เขาดูแล ถ้าเอาไว้ที่นี่อาจเป็นอันตรายได้ เขาคิด และถ้าใครมาเจอก็อาจจะเอาไปทำร้าย หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ลุงสมชายก็ตัดสินใจเก็บไข่ใบนั้นมาด้วย เขาห่อไข่ด้วยผ้าเช็ดหน้าเก่าๆอย่างระมัดระวัง และเก็บไว้ในตะกร้าหวาย เมื่อฝนหยุดตก ลุงสมชายก็เดินทางกลับบ้าน ตลอดทางเขารู้สึกว่าไข่ในตะกร้ากำลังเต้นเป็นจังหวะราวกับมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน กลับถึงบ้านลุงสมชายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ภรรยาฟัง แต่ป้าสมหวานกลับไม่ค่อยเชื่อ คงเป็นไข่เป็ดป่าหรือไข่นกชนิดอื่น ป้าสมหวานพูด เอาไปเก็บไว้ในโรงไก่สิ ถ้าฟักออกมา เราก็จะได้รู้ว่าเป็นอะไร แต่ลุงสมชายรู้สึกว่าไข่ใบนี้พิเศษ เขาจึงเอาไปเก็บไว้ในห้องแยกต่างหาก โดยสร้างรังเล็กๆจากฟางข้าวและขนไก่ วางไว้ใกล้หน้าต่างที่มีแสงแดดส่องเข้ามาเบาๆ สามวันผ่านไป ไข่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แสงสีทองแวววาวจากข้างในเริ่มส่องออกมาชัดเจนขึ้น และมีเสียงแตกๆเบาๆดังออกมา ในคืนวันพระจันทร์เสี้ยว ลุงสมชายถูกปลุกด้วยแสงสว่างและเสียงแตกตันๆออกมาจากห้องเก็บไข่ เขารีบลุกขึ้นไปดู และพบว่าไข่กำลังแตกออก มีแสงสีทองสุกใสส่องออกมาจากรอยแตก เมื่อเปลือกไข่แตกออกทั้งหมด สิ่งที่ออกมาทำให้ลุงสมชายตกใจมาก ไม่ใช่นกหรือเป็ดธรรมดา แต่เป็นลูกไก่ตัวเล็กๆ ที่มีขนสีทองแวววาว เหมือนทองคำแท้ ตาของมันเป็นสีน้ำตาลเข้มแปลกตา และเมื่อมันเดิน แสงจางๆจะเปล่งออกมาจากขน สิ่งที่แปลกที่สุดคือ ลูกไก่ทองคำตัวนี้ไม่ได้ร้องหรือทำเสียงเหมือนไก่ธรรมดา แต่มันจะเงียบเงียบและดูเหมือนจะสังเกตการรอบข้างอย่างชาญฉลาด เมื่อลุงสมชายพูดกับมัน มันจะเอียงหัวฟังอย่างตั้งใจ สมหวาน มาดูสิ ลุงสมชายเรียก ป้าสมหวานวิ่งมาดูและตกใจไม่น้อย นี่มันอะไรกัน สีทองแบบนี้ ลุงสมชายพูดแล้ว ว่าไข่ใบนี้ไม่ธรรมดา ลุงสมชายพูด ขณะที่ลูกไก่ทองคำเดินมาที่เท้าของเขาและนั่งลง ป้าสมหวานสังเกตพฤติกรรมของลูกไก่ มันดูฉลาดผิดปกติ เหมือนเข้าใจสิ่งที่เราพูด ตลอดคืนนั้น ลุงสมชายและป้าสมหวานคอยดูแลลูกไก่ทองคำ พวกเขาให้ข้าวเหลือและน้ำ แต่ลูกไก่ทองคำกลับไม่ค่อยสนใจอาหารธรรมดา มันชอบกินข้าวโพดเหลืองและเมล็ดแสงแดดมากกว่า
ในหมู่บ้านมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อแก้ว อายุ สิบสอง ปี เป็นหลานสาวของลุงสมชายและป้าสมหวาน แก้วเป็นเด็กที่เงียบขรึม ชอบอ่านหนังสือและวาดรูป เพราะพ่อแม่ของเธอต้องไปทำงานในกรุงเทพ เธอจึงมาอยู่กับปู่ป่าตายาย เมื่อแก้วเห็นลูกไก่ทองคำครั้งแรก เธอรู้สึกประหลาดใจมาก แต่ไม่ใช่เพราะความแปลกของมัน หากแต่เพราะความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆ ราวกับเคยเห็นมันมาก่อน ปู่คะ ลูกไก่ตัวนี้มาจากไหน แก้วถามขณะนั่งลงข้างๆลูกไก่ ปู่เจอไข่มันในป่า ลุงสมชายเล่าให้ฟัง แก้วเอื้อมมือไปลูบหัวลูกไก่ทองคำเบาๆ และเกิดเหตุการณ์แปลกขึ้น ทันทีที่มือของเธอสัมผัสขนทอง ความอบอุ่นแปลกๆก็ไหลเข้ามา และเธอเห็นภาพแวบหนึ่งในใจ ภาพของสถานที่ที่ทุกอย่างเป็นสีทองระยิบระยับ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีใบเป็นสีทอง และมีเสียงเพลงเศร้าๆ ดังจากที่ไกล อ้อ แก้วสะดุ้งถอยมือ เป็นอะไรไป ป้าสมหวานถาม ไม่เป็นไรค่ะ แก้วตอบ แต่ในใจเธอยังนึกถึงภาพที่เห็นอยู่ ตั้งแต่วันนั้น แก้วใช้เวลาส่วนใหญ่กับลูกไก่ทองคำ เธอตั้งชื่อให้มันว่า ทองใส เพราะขนของมันใส และแวววาวเหมือนทองคำบริสุทธิ์ ทองใสดูเหมือนจะเข้าใจทุกคำที่แก้วพูด เมื่อเธอบอกให้มันนั่ง มันก็นั่ง เมื่อเธอบอกให้มันตาม มันก็ตาม และที่แปลกที่สุดคือ เมื่อแก้วเศร้า ทองใสจะเดินมาแนบตัวกับเธอ และทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้น คืนแรกหลังจากที่แก้วได้พบกับทองใส เธอฝันแปลกมาก ในความฝัน เธอยืนอยู่ในดินแดนที่ทุกอย่างเป็นสีทอง ท้องฟ้าเป็นสีทองอ่อน ต้นไม้เป็นสีทองเข้ม และแม้แต่แสงแดดก็เป็นสีทองระยุบระยับ ตรงกลางดินแดนนั้นมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีใบเป็นรูปหัวใจสีทองแวววาว และมีผลไม้รูปร่างแปลกห้อยอยู่ ใต้โคนต้นไม้มีบ่อน้ำใสที่มีแสงทองสะท้อนอยู่ ทองใสปรากฏตัวขึ้นในความฝัน แต่ครั้งนี้มันดูใหญ่ขึ้น และมีแสงสว่างโดยรอบตัว มันเดินมาหาแก้วและหยุดอยู่ข้างหน้า ทันใดนั้น เสียงใสและไพเราะก็ดังขึ้นในใจของแก้ว ไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู แต่เป็นเสียงที่รู้สึกได้ในจิตใจ แก้ว ฉันไม่ใช่ลูกไก่ธรรมดา แก้วตกใจ เธอพูดได้หรือ ไม่ได้ในโลกของเธอ แต่ในที่นี่ได้ สิ่งนั้นตอบ ที่นี่คือดินแดนทองคำ บ้านแท้ของฉัน แก้วมองรอบๆดินแดนที่สวยงามน่าหลงไหล แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่กับเรา ฉันถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ แต่ฉันลืมภารกิจของตัวเองไปแล้ว ทองใสเดินเข้ามาใกล้ ฉันจำได้แค่ว่า ฉันต้องกลับบ้านก่อนวันเพ็ญ ไม่งั้นฉันจะกลายเป็นไก่ธรรมดาตลอดกาล วันเพ็ญ แก้วนึกดู อีกสองสัปดาห์เท่านั้นเอง ใช่ แต่ฉันไม่รู้จะกลับยังไง ทองใสดูเศร้ามาก ฉันจำทางกลับไม่ได้ แก้วรู้สึกเศร้าใจ เธอเพิ่งจะสนิทกับทองใส แต่มันต้องไปแล้วหรือ แล้วฉันจะช่วยยังไง ฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้สึกว่าเธอเอสำคัญ เธอเป็นคนเดียวที่สัมผัสกับฉันแล้วเห็นดินแดนทองคำได้ ความฝันค่อยๆจางหายไป และแก้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสับสน เธอนึกว่าเป็นแค่ความฝัน แต่พอลุกขึ้นมาดู ทองใสกำลังนั่งมองเธออยู่ที่เท้าเตียง ตาของมันเต็มไปด้วยความหวังและความเศร้า วันรุ่งขึ้น แก้วพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่เธอไม่หยุดคิดถึงเรื่องความฝันเมื่อคืน เธอสังเกตว่าทองใสดูกังวลมากขึ้น มันไม่ค่อยกินอาหาร และมักจะนั่งมองไปที่ท้องฟ้าอย่างเศร้าใจ คืนที่สอง แก้วฝันเห็นดินแดนทองคำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ภาพดูเศร้าและเหงากว่าเดิม ต้นไม้ใหญ่ดูเหี่ยวเฉา ใบทองเริ่มร่อนลง และบ่อน้ำใสก็เริ่มขุ่น เกิดอะไรขึ้น แก้วถามทองใส ดินแดนทองคำกำลังสูญเสียพลังงาน ทองใสตอบ เพราะฉันไม่อยู่ที่นั่น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่กลับไป ดินแดนทองคำจะค่อยๆเหี่ยวแห้งและหายไป และฉันก็จะกลายเป็นไก่ธรรมดาตลอดกาล แก้วตกใจ มีสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยหรือ ทองใสพาเธอเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ และแก้วก็เห็นภาพที่ทำให้เธอซึ้งใจ รอบๆต้นไม้ มีผีเสื้อทองเล็กๆบินระบำ มีนกเล็กสีทองเจี้ยวจ้าวกันอยู่บนกิ่งไม้ และมีสัตว์น้อยใหญ่อื่นๆที่มีสีทองระยิบระยับ พวกเขาทั้งหมดขึ้นอยู่กับฉัน ฉันคือทูตแห่งดินแดนทองคำ หน้าที่ของฉันคือรักษาสมดุลของพลังงานทองคำ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่โลกของเรา ทองใสเงียบไปครู่หนึ่ง ฉันจำไม่ได้ชัดเจน แต่ฉันคิดว่าฉันถูกส่งมาเพื่อเรียนรู้บางสิ่ง อาจจะเป็นเรื่องการเสียสละหรือความเมตตา การเสียสละ แก้วไม่เข้าใจ การยอมสละบางสิ่งเพื่อสิ่งที่สำคัญกว่า แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าต้องเสียสละอะไรหรือเพื่ออะไร เมื่อแก้วตื่นขึ้น เธอรู้สึกว่าต้องช่วยธงใส แต่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร วันต่อมา แก้วเล่าเรื่องความฝันให้ปู่ป่าฟัง ลุงสมชายฟังแล้วขมวดคิ้ว หลานเล่าแบบนี้ ปู่เชื่อแล้วว่า ลูกไก่ตัวนี้ไม่ธรรมดา เขาพูด แต่ถ้าเรื่องที่หลานฝันเป็นจริง แสดงว่าเราต้องหาทางให้มันกลับบ้าน แต่เราไม่รู้ว่าทางกลับอยู่ไหน แก้วพูดอย่างเศร้าใจ ลุงสมชายนึกถึงตอนที่เขาเก็บไข่ในป่า ถ้ำที่ปู่เจอไข่ อาจจะเป็นทางเข้าสู่ดินแดนทองคำก็ได้
แก้วตาสว่าง งั้นเราไปที่ป่าสิคะ แต่ป่าใหญ่และอันตราย ลุงสมชายลังเล ถ้าหลานหลงทางหรือเจอสัตว์ร้าย ปู่คะ ถ้าเราไม่ช่วย ทองใสจะกลายเป็นไก่ธรรมดา และสิ่งมีชีวิตในดินแดนทองคำจะตาย แก้วพูดอย่างมั่นใจ หลานคิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นสำคัญกว่าความปลอดภัยของตัวเอง ลุงสมชายมองหลานสาว แล้วมองทองใสที่นั่งอยู่ข้างๆ มันดูเศร้าและสิ้นหวัง ถ้างั้น เราลองไปดูสิ เขาตัดสินใจ แต่ต้องเตรียมตัวให้ดี และไม่ใช่แค่เราสองคน ต้องชวนคนในหมู่บ้านไปด้วย คืนนั้น ทองใสเข้าฝันของแก้วอีกครั้ง พรุ่งนี้เราจะไปหาทางกลับให้เธอ แก้วบอกทองใส ดูดีใจแต่ก็ยังเศร้า แต่ถ้าเจอทางกลับ ฉันต้องลาเธอ ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป แม้จะอยู่คนละโลกก็ตาม แก้วยิ้ม และเธอต้องไปช่วยสิ่งมีชีวิตในดินแดนทองคำ นั่นสำคัญกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงสมชายชวนลุงวิชาและลุงเสริม เพื่อนบ้านที่ชำนาญเรื่องป่าไผ่ไปร่วมเดินทางด้วย พวกเขาเตรียมเสื้อกันฝน ไฟฉาย อาหาร และเครื่องมือต่างๆ ทองใสดูตื่นเต้นและกังวลปนกัน มันติดตามแก้วไปทุกที่ และไม่ยอมห่างจากเธอแม้แต่ก้าว อย่าห่วงนะ เราจะช่วยเธอกลับบ้านให้ได้ แก้วปลอบ การเดินทางเข้าป่าใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง ป่าไผ่หนาทึบ และมีทางเดินคดเคี้ยวมากมาย ลุงสมชายพยายามจำทางที่เขาเคยเดินมา แต่ก็ไม่แน่ใจนัก ปู่คะ ปู่มั่นใจไหมว่าไปถูกทาง แก้วถาม ปู่พยายามจำแล้ว แต่วันนั้นฝนตก และปู่เดินลุยเลย ลุงสมชายตอบ ทองใสที่เงียบมาตลอดทาง ทันใดนั้นก็เริ่มทำท่าแปลกๆ มันเดินไปทางทิศตะวันออก และหันมามองแก้วราวกับสั่ง เธออยากไปทางนั้นหรือ แก้วถาม ทองใสพยักหน้า และเดินนำหน้าไปทางทิศตะวันออก ทุกคนจึงตามไป ยิ่งเดินไป ป่าก็ดูแปลกขึ้น ต้นไผ่เริ่มมีสีเหลืองปนทอง และแสงแดดที่ส่องผ่านใบไผ่ ก็ดูเป็นสีทองเข้มกว่าปกติ นกป่าก็ร้องเพลงไพเราะผิดไปจากเดิม ที่นี่ดูคุ้นๆนะ แต่ผมไม่เคยเห็นใบไผ่เป็นสีทองแบบนี้มาก่อน หลังจากเดินอีกหนึ่งชั่วโมง พวกเขาก็มาถึงจุดที่ลุงสมชายจำได้ นั่นแหละ ถ้ำที่ปู่เจอไข่ เขาชี้ไปที่ถ้ำเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไผ่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ทุกคนต่างตกใจ ถ้ำนั้นไม่ได้เป็นแค่ถ้ำธรรมดา แต่ภายในมีแสงสีทองส่องออกมา และมีเสียงเพลงเศร้าๆดังจากข้างใน ทองใสวิ่งเข้าไปในถ้ำทันที และหยุดอยู่ตรงกลาง มันหันมามองแก้วด้วยสายตาเศร้า ในใจแก้ว เสียงของทองใสดังขึ้น นี่แหละทางกลับบ้าน ในถ้ำกำแพงหินเริ่มเรืองแสงสีทองแวววาว และที่กำแพงด้านลึก ปรากฏเป็นประตูแสง ถ้ามีทำอะไรกัน ลุงเสริมพูดด้วยความประหลาดใจ นี่มันทางเชื่อมโลก แก้วพูดโดยไม่รู้ตัว เสียงของเธอฟังดูแปลกๆ ราวกับมีใครพูดผ่านเธอ ทุกคนหันมามองแก้ว เธอเดินเข้าไปใกล้ทองใสและนั่งลงข้างๆมัน เราถึงแล้ว เธอพูดกับทองใส แต่หลานไม่อยากให้เธอไป ทองใสเดินมาแนบตัวกับแก้ว และในใจของเธอ เสียงของมันดังขึ้นชัดเจน ฉันก็ไม่อยากไป แต่ฉันต้องไป สิ่งมีชีวิตในดินแดนทองคำกำลังรอฉันอยู่ แสงสีทองในถ้ำเริ่มแรงขึ้น และที่กำแพงด้านลึกปรากฏเป็นประตูแสง ถ้าเธอจะไป หลานอยากไปส่งด้วย แก้วพูด ไม่ได้ คนธรรมดาเข้าไปในดินแดนทองคำไม่ได้ จะตายกับลมหายใจ ทองใสเศร้าใจ แล้วทำไมหลานเห็นในความฝันได้ เพราะเธอมีหัวใจบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยเมตตา แต่ร่างกายเธอทนไม่ได้
ขณะที่กำลังคุยกัน เสียงร้องหนึ่งดังจากนอกถ้ำ มีเสือ ลุงวิชาตะโกน เสือโคร่งตัวใหญ่เดินเข้ามาใกล้ถ้ำ มันดูหิวโหยและดุร้าย ตาสีเหลืองเป็นประกายน่ากลัว ซ่อนตัวในถ้ำ ลุงสมชายสั่ง ทุกคนถอยเข้าไปข้างใน แต่เสือก็ตามเข้ามา มันเห็นทองใสที่มีแสงสีทอง และดูเหมือนจะคิดว่าเป็นอะไรแปลกๆ ทองใสเดินออกมาหน้าถ้ำ ตั้งท่าป้องกันทุกคน แม้ตัวมันจะเล็กกว่าเสือมาก ทองใส อยา แก้วตะโกน แต่ทองใสไม่หยุด มันยืนขวางทางระหว่างเสือกับทุกคน ตัวของมันเริ่มเรืองแสงสว่างจ้า ทันใดนั้น ภาพในใจแก้วก็ปรากฏขึ้น เธอเห็นดินแดนทองคำที่เริ่มเหี่ยวเฉา ต้นไม้ใหญ่ที่ใบเริ่มร่วงโรย และสัตว์น้อยใหญ่ที่ดูอ่อนแอลง ฉันเข้าใจแล้ว เสียงทองใสดังในใจเธอ ภารกิจของฉันไม่ใช่แค่กลับบ้าน แต่การเรียนรู้เรื่องการเสียสละ เสียสละอะไร การเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องคนที่รัก นั่นแหละคือบทเรียนที่ฉันต้องเรียนรู้ ไม่ อย่าทำแบบนั้น แก้วร้อง แต่เสือก็เตรียมจะตะครุบทองใส มันขยับเข้ามาใกล้และเปิดปากใหญ่ ในช่วงเวลาวิกฤตนั้น แก้วตัดสินใจทำสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำ เธอวิ่งออกไปหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ และขว้างใส่เสือ อย่าไปทำร้ายเพื่อนฉัน เธอตะโกน เสือหันมามองแก้ว ตาเป็นประกายดุร้าย และเตรียมจะวิ่งเข้าใส่เธอแทน แต่ทองใสไม่ยอม มันกระโดดขวางระหว่างเสือกับแก้ว แสงสีทองจากตัวมันส่องแรงขึ้น จนเสือต้องหลับตา เมื่อเสือลืมตาอีกครั้ง สิ่งที่มันเห็นทำให้มันประหลาดใจ ทองใสไม่ได้โจมตีหรือหนี แต่เดินเข้าไปใกล้มันอย่างช้าๆ ในใจของแก้ว เสียงทองใสดังขึ้น การเสียสละไม่ใช่แค่การสละชีวิต แต่คือการให้ความเมตตาแม้กับผู้ที่ทำร้ายเรา ทองใสเดินเข้าไปใกล้เสือ และวางขาเล็กๆลงบนขาหน้าของมัน แสงอบอุ่นสีทองเริ่มไหลจากทองใสไปยังเสือ เสือดูประหลาดใจ ความดุร้ายในตาเริ่มจางหายไป และถูกแทนที่ด้วยความสงบ เธอหิวใช่ไหม เสียงทองใสดังในใจทุกคนในถ้ำไม่ใช่แค่แก้วคนเดียว เสือพยักหน้าเบาๆ ลุงสมชายเข้าใจ เขาหยิบปลาแห้งที่เตรียมมาให้เสือ เสือดูลังเล แต่สุดท้ายก็กินอย่างสงบ ทุกสิ่งมีชีวิตต่างต้องการความรักและความเข้าใจ ทองใสพูด แม้แต่เสือที่ดูดุร้าย ก็แค่หิวและกลัวเท่านั้น หลังจากกินอาหารเสร็จ เสือเดินออกจากถ้ำอย่างสงบ ก่อนจะไป มันหันมามองทองใส และพยักหน้าเล็กน้อยราวกับขอบคุณ เมื่อเสือจากไป แสงสีทองในถ้ำก็แรงขึ้นอีกครั้ง ประตูแสงที่กำแพงเริ่มเปิด ออก ถึงเวลาแล้ว ทองใสพูดกับแก้ว ฉันต้องกลับแล้ว แก้วน้ำตาไหล หลานจะคิดถึงเธอมาก ฉันก็จะคิดถึงเธอเหมือนกัน แต่เราจะเจอกันอีกในความฝัน ทองใสปลอบ และถ้าเธอต้องการเจอฉัน ให้มาที่ถ้ำนี้ตอนพระจันทร์เต็มดวง ทองใสเดินไปที่ประตูแสง แต่ก่อนจะเข้าไป มันหันกลับมา ฉันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากการอยู่กับพวกเธอ การเสียสละที่แท้จริงไม่ใช่การตาย แต่คือการให้ความรัก ความเมตตา และการยอมรับในสิ่งที่แตกต่าง และฉันก็ได้เรียนรู้จากเธอด้วย แก้วยิ้มผ่านน้ำตา เรื่องความกล้าหาญและการใส่ใจผู้อื่น ทองใสเดินเข้าไปในประตูแสง ตัวของมันค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับแสงสีทองที่สว่างจ้า ก่อนจะหายไปสนิท เสียงของมันดังขึ้นครั้งสุดท้าย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่สอนฉัน เรื่องความไม่หวังสิ่งตอบแทน
หลังจากที่เจ้าหญิงริไรได้ช่วยเหลือชาวบ้านจากมหันตภัยแล้ว ลูกไก่ทองคำก็ได้เล่าความจริงที่ซ่อนเร้นมาอีกครั้ง ข้าไม่ใช่ลูกไก่ธรรมดา ลูกไก่ทองคำพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ข้าคือนายทองคำ เทพผู้คุ้มครองดินแดนแห่งนี้ที่ถูกสาปให้กลายเป็นลูกไก่ เจ้าหญิงริไรและเจ้าชายอดีตตกใจไม่น้อย แล้วใครเป็นคนสาปท่าน เจ้าหญิงริไรถาม แม่มดชั่วร้ายที่อิจฉาพลังของข้า เธอต้องการครอบครองดินแดนนี้ นายทองคำตอบ แต่สาปจะหักได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ใจดีแท้จริง ยอมเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทันใดนั้น แสงทองอร่ามก็ส่องลงมาจากฟ้า ล้อมรอบลูกไก่ทองคำ ขนทองคำเริ่มร่วงหล่น แทนที่ด้วยแสงสีทองที่นุ่มนวล เมื่อแสงจางลง ปรากฏชายหนุ่มรูปงามในชุดทองคำ ผมทองเป็นประกาย ดวงตาเป็นสีน้ำตาลอ่อนเหมือนทอง มีรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้า ข้าคือนายทองคำ เทพผู้คุ้มครองดินแดนแห่งนี้ ท่านกล่าวพลางคำนับ ขอบคุณที่ช่วยข้าหลุดพ้นจากคำสาป รางวัลแห่งความดี เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของทั้งสอง ข้าจะมอบของขวัญให้ นายทองคำชูมือขึ้น ดาวประกายทองปรากฏขึ้นในอากาศ แล้วลอยไปยังเจ้าหญิงริไรและเจ้าชายอดีต เจ้าหญิงริไร เจ้าจะได้รับพลังแห่งการรักษา สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บของผู้คนด้วยการสัมผัส เจ้าชายอดีต เจ้าจะได้รับพลังแห่งการปกป้อง สามารถสร้างเกราะแสงปกป้องผู้บริสุทธิ์จากอันตราย การกลับสู่อาณาจักร เมื่อทั้งสองได้รับพลังใหม่แล้ว นายทองคำจึงส่งพวกเขากลับสู่อาณาจักรด้วยเวทมนต์ พระราชาและพระราชินีดีใจมากที่ได้เห็นลูกๆกลับมาอย่างปลอดภัย ยิ่งเมื่อทราบว่าทั้งสองได้รับพลังวิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้คน ก็ยิ่งภาคภูมิใจ การครองราชย์อย่างปรีชาญาณ เจ้าหญิงริไรใช้พลังแห่งการรักษาช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วย ทำให้อาณาจักรเต็มไปด้วยความสุขสันติ เจ้าชายอดีตใช้พลังแห่งการปกป้อง รักษาความสงบสุขของดินแดน ไม่มีศัตรูใดกล้าล่วงล้ำ หลายปีต่อมา เมื่อพระราชาสิ้นพระชนม์ เจ้าชายอดีตจึงขึ้นครองราชย์โดยมีเจ้าหญิงริไรเป็นราชินี พวกเขาปกครองดินแดนด้วยความยุติธรรมและเมตตา ราษฎรอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อาณาจักรเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง นายทองคำยังคงอยู่ในดินแดน คอยดูแลและให้คำแนะนำแก่กษัตริย์และราชินีใหม่ เจ้าหญิงริไรและเจ้าชายอดีต ไม่เคยลืมบทเรียนจากการผจญภัยครั้งนั้นว่า ความดีที่แท้จริงคือการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปค่ะ